สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิ้งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับจันเจ้าควายงามบ้านคำว่าทองหมู่เก่าอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นะครับมีทางฟาร์มเพิ่นมีความงามเปิดอยู่ตัวหนึงนะครับเป็นแม่สาวพร้อมผสมสวยๆเลยนะครับมาเปิดมื้อนี้ให้พี่น้องไปพัฒนาต่อนะผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาใด นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องอยู่ตัวหนึงเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเป็นแม่สาวพ่อผสมป่ะครับนี่
แม่นค่ะ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
น้องขนุนจ้ะ
น้องขนุนเป็นลูกสาวของใครครับนี่
ลูกสาวของเพชรดำจ้ะ
ลูกสาวของเพชรดำ
ค่ะ
อายุของเพิ่น
สองปีหนึ่งเดือนนี่แหละจ้ะ
เป็น
สาวพอผสมจ้ะ
สาวพ่อผสม
ค่ะ
นะครับปีสองปีหนึ่งเดือนสองปีนะครับพ่อผสมแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
สูงที่
สูงที่ร้อยสามสิบเจ็ดสามสามสิบแปดรับประกันร้อยสามเจ็ดจ้ะ
รับประกันไปที่ร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับผม เอาเดี๋ยวมาเบิ่งความงามของเพิ่นก่อนนะครับที่เห็นเล่นกับเป็นควายเจ้าเนื้อมีความหนาใหญ่ชัดเจนเลย
จ้ะ กินหลายอ่าง
<laughs> สำหรับสาวสวยตัวนี้หนาเขาซ่อนสวย
คัก
ใบหูฟอนล่ำนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับผม ขวัญคูซองทางนะครับผม อัตลักษณ์มีเห็นยกข้อขึ้นพี่อ่องข้อสองเสนกเผาใหญ่ เล็บดีมือตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
คอขาดี นะผมเบิ่งความหนาของเพิ่นพี่น้องครับนี่ คอนี่หนาหนาใหญ่เลยแล้วก็อ่างนี่เต็มอ่างใหญ่นะครับ
กินหลาย <laughs> กินเก่งคักจ้ะ
กินกินเก่งเนาะ นะครับว่ามันควายทองแรกพี่น้อง
<laughs>
ว่ามันควายทองนะครับผม ขวัญดีนะครับผมสองขวัญหาเงินหาทอง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเล็บกัน เล็บดีเล็บน้อยกอดเขาในนะครับทั้งสี่เล็บเลย นะครับผม
หางกะยาวจ้ะ
กกหางพุ่มหางหางเป็นพัวยาว
ค่ะ
นะครับนมสีเต่าเนาะนะครับนมควายสาวสีเต่าพร้อมที่จะผสมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดที่ว่ามองหาสาวสวยโค้งสร้างดี เอาเบิ้งแผ่นหลังเพิ่นก่อนนะแผ่นหลังกว้าง นะครับเบิ้งอ่างเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกสาวสวยโค้งสร้างดีเลย
ขนสีทองจ้ะ
ขนสีทองแดงเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมลำตัวยาว นะครับ ได้ส่วนเลยนะครับสำหรับสาวสวยตัวนี้ว่าจะเป็น หน้าตาโครงสร้างของเพิ่น นะพัฒนาง่ายนะครับควายแบบนี้เพราะว่ากระดูกแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
นะครับมีโครงสร้างที่ดีแล้ว
ข้อตันๆเลยจ้ะ
คอหนาขาดีลำตัวเบื้องอ่างเพิ่น สอนได้อ่างเพิ่นนะพี่น้องครับนี่สวงบ่มียุบนะครับนี่
<laughs> กินเก่งจ้ะกินเก่งคัก
กินเก่งขนาดเนาะ น้องขนุนนะครับสาวสวยพร้อมผสม ประกันความสูงไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ดนี่เปิดราคาเลยพี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
ค่ะ
ราคานี่ก็ต่อกันได้
ค่ะฝ่าๆเลยค่ะตัวนี้งามคัก
ต่อรองกันได้นะครับผมผู้ใดว่าอยากได้สาวสวยโครงสร้างดีไปผสมไปพัฒนากันนะครับผม บอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดค่ะ
ของพี่จันนะครับจันเจ้าควายงามมีบริการเราส่งเนาะ
ค่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับส่งให้กันได้
ได้ค่ะ
นะครับผู้ที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้นะครับผมไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับโครงสร้างมาดีแล้วนะครับผมอ้วนดีครับอ้วนสมบูรณ์ดี
อ้วนคักจ้ะ
อ้วนคักเลยนะครับ
กินคักกินแน่
ว่ามันควายทองครับเบิ่งเพลิน <laughs> นะครับเบิ่งอ่างเพิ่นทางนี้เห็นชัดเจนเลย นะครับสวยๆเลยไม่เปิดตัวเดียวเนาะ
แม่นค่ะมื้อนี้เปิดตัวเดียว
นะครับเปิดตัวเดียวให้พี่น้องไปพัฒนาต่อผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ฝ้าวโทรมาพูดคุยกันนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองราคากันได้ นะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามเราชมกันนะครับผมคันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชาพาเที่ยวไว้ สำหรับคลิปนี้
กินคักกินแน่จนดากสวด
สวัสดีครับ